สวัสดีครับวันนี้ คนเกษตรคนต้องสู้นะครับดูถึงสวนนะครับเข้ามาเที่ยวชม สวนลุงปูนะครับซอยเพชรเขาชันนะครับ ของค่ายลุงปูเพชรเขาชันนะครับมาดูทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุประมาณหกปีนะครับที่ไว้ ลูกทำแบบแนวอินทรีย์นะครับนี่นะฮะ
ห้าปีว่า
นี่นะครับ
อืม
ก็อายุอยู่ประมาณห้าปีกว่านะครับไม่ถึงหกปี
มาเลยผมนี่เดียวนี่ผมว่าไปแล้ว
นะครับ เนี่ยแกทำ นะครับสายอินทรีย์ ล้วนๆนะครับโดยไม่พึ่ง
เลยแต่ไปจุกมัด <laughs> เออ
สารเคมีนะครับ อ่าแปดหยิบซี่อะไรพวกนี้ก็ไม่ใช่นะเคมีล้วนอ่านี่นะครับดูเห็นไหม
ไม่จ่ายครับไม่มีไม่มี จ่ายแต่หนังนวล
อ่านี่นะครับคือใช้ปุ๋ยอ่าอินทรีย์ของอ่านางนวลนะครับ
เออปุ๋ยอินทรีย์ก็
นี่นะครับโดยไม่ใช้ อ่า ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ดูอ่าลูกทรงนะครับ นะลูกยาวขั้วยาวนะครับนี่คือการใช้ อ่าของอินทรีย์นะครับดูต้นนะครับ อ่าปัญหาเรื่อง เรื่องโรคก็จะน้อยนะครับมีอยู่บ้างที่ว่า หนามไม่ค่อยดีนะที่มีเนี่ย
อืม มากับน้ำแน่นอน
อ่าหนามไม่ค่อยดีบางทีเรียกว่าหนามมะบางที
อืม
หนามมันมะ
เนี่ย นี่ปุ๋ยผมไปแล้วเก้าเก้านะ
อืม
ปุ๋ยเพลง
ครับ
<laughs> ปุ๋ยไอ้นั่นแล้วปุ๋ยหนังนวลผมโอ้ผมกว้างยังเป็นเม็ดปุ๋ยอยู่เลย
อืม ครับ
ปุ๋ยเพลงอืม
เนี่ย เนี่ยนะอ่าอ่าจะ
อืม หนังนวล
ครับลำต้นนะแข็งแรงนะดูกันนะนะโดยไม่ใช้ อ่าพวกสั้นเคมีนะ ต้นจะช่วยแบบนี้นะ ดูแตะดี
เลยรกเพ่นุ่มเลยตอน รกมันจะเห็นคน
พาพาไปชมครั้งข้างไฟไฟนู่น
อืม
นี่นะของแกก็ไม่ได้ลง YouTube มาประมาณหนึ่งปีนะเข้ามาดูต้นใหญ่โตนะครับ ช่วงปีก่อนแกไว้ไม่เยอะนะช่วงปีก่อนไว้ตอนนี้กินด้วยได้เราถือว่ามาทำมาเป็นเนาะ
ปีนั้นมันเป็นอยู่ช่องตอนไปดูแต่ผมว่าชิบช่องชิบช่องลูก
แต่ไฟไฟไฟนี้ไม่ได้ไหวเลยใช่ไหม
วายนี้ไม่มี
ไฟนี้ไม่มี
ดูว่าดู
เนี่ยการ การเสริมค่านี่ดีไหมนี่การเสริมค่า สามค่านี่คิดว่า
ไม่ดีเท่าใดกับคิดว่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะ
ครับครูค่าเดียวไม่ได้
ดูค่าเดียวไม่ได้นะครับ เนี่ยลูกก็ยาวสวยนะครับนี่นะครับเนี่ย ห้าปีกว่านะไม่ไม่ไม่ชนหกหกปีดิ
ครับ ห้าปีว่า หกปีต่อวันที่สิบสามตุลา อันคือวันเทียบก็
อืม ลงไป
นี่สาเหตุน้ำมากไปซึ่งเป็นมาเลยที่น้ำน้อยแล้วตั้งที่ผมว่านี่
ครับการให้น้ำมาก็มีมีมีผลในการติดลูกนะ
ครับ มีคนนั่นรวมหมดเลยนี่เป็นแรกอะนะ
ครับ
นี่มาตรงนี้น้ำน้อยแล้วมันเลยมันติดที่อะ เดี๋ยวเรียนตอนนั้นครับมันสมควรมันน่าติดได้ตายไปเลยยศ
เออใช่ อืม ตอนสมบูรณ์ดีนะครับนั่นนะมาทีมสมบูรณ์เกินเลยเปล่านี่
ไม่รู้แต่เลยยศรักรักนู่น
เออ
เลยยศมันที่อ่ะ
ไม่เพิ่งสะสมไว้เอาปีหน้า เออ
นี่มาตรงนี้น้ำน้อย
ครับ ไป
ลูกกวางลูกก็ติดดีนะ
อ่า
กวางติดดีส่วนนี้ไม่มีเราน้ำหมามันจึงมาเลยที่นี่ที่น้ำน้อย
อ่า
โอ้ ที่ส่วนนี้มันเป๊ะน้ำน้อยพี่
อืม ทีนี้รู้นะกันให้น้ำนะปีหน้าทำไม
ใช่ มันจะเลยยิงจุกจุกลูกเป็น
ครับ
ไอ้นี่น้ำมันไม่ออกเป็นเจ้ามาผมเร่งไม่เลี้ยงห่วงขานี่มั้ง
อ่าไอ้นี่มากินน้ำกินน้ำประมาณนั้นแหละกินกินหัวน้ำน้อย
เนี่ยบอกว่าน้ำน้อยนะผมรอมซื้อแป๊บมาใส่แต่เล่ง
แต่ ครับ
ผมจ่ายต่อนี่นี่ผีนี่สิ
อ๋อเดินรอบก้อนใช้ใช้พีอีใช่ไหม
อืม
อืม นี่หัวสปริงเกอร์มันจะมีแบบนี้แหละแต่ว่า อ่ากินน้ำมาวันนี้ไวไวเร่งรู้ แต่ต้องเปลี่ยนหัวตะกี้แต่แหละ
โอ้นี่จะเปิดมดวงเดียวทำทีนี้
ฮะ
นี่จะเปิดมดวงผมนุ่มนะ
วง
ทีนี้มันเดินเลยเลยเพราะว่าผมจ่ายเมนิวนะนี่เมื่อก่อนมันมันเมนพวกผม
วง อ๋อ แต่ว่าวงใหญ่แต่ว่าหนามมันอ้ออ้อน้อยไปฮิตนะ
เลยนี่แหละนาเอาที่ว่ามาแต่งน้ำเป็น
ใบขยายลูก ครับ
อืมไม่ไปนี่ที่แต่งน้ำเป็นติดดีไป
อันอันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งลูกใช่ไหมปล่อยไว้ก่อนใช่ไหม
มาที่กับต้อยที่ ยังไม่ได้แต่งนั่นที่
อืมนี่พ้นมาช่วยไอ้ผักของเราแล้วนี่ช่วงนี้เมษานี้นะ นี่นะไฟนี้น้ำน้อยเพนะที่ติดที่ติดดอกๆนะ
น้ำน้อยไปกับติดติดนี่น้ำน้อยไป
อืม
เลยรกติดเลยแต่ญาติ มันไม่น่าเป็นให้ตายหรือโกนรกเตี้ย
ครับ ทราบว่าผมไม่ได้เข้ามาประมาณปีนึงหมายต้นทราบปุ๊บบับเลย
อย่าบุยไปนี่ นางล้วนไป
เอานั่นปุ้ยมกโคนนะ
ปุยกับมันใส่ได้ถึงโกนปืนนี้
เออมันมีไดโคดาม่าใช่ไหม
มีมีนะ
อ่ามันมีไดโคดาม่า
มีแต่กูดูมามี
อ่า ปุ้ยอินทรีย์ถ้ามีไดโคดาม่าเต็มไส้จิตโคนได้ไหมปื้อแต่ว่า
แหละถึงกับมีอะไรอะไรเพื่อได้
อ่า
ตัวเนี้ย
ปุ้ยปุ้ยคนนี้มันจะช่วยรักษาพวกร้านเอาโคนนาวได้ด้วย
อืม
นะครับ
นี่เพิ่งตัดแล้วไว้มันรกขึ้นหมดตัวมันนี่
อืม นี่นะฮะไอ การเสียบ ของแกก็ เสริมรากนะครับเป็นต้นคู่ นะครับ นี่ก็ อ๋อตอนนี้ ติดไม่เยอะเท่าไรนะ
ไม่เยอะไม่เยอะกับ
ไม่เยอะเท่าไรนั่น เลียงเลียงไว้เอาแบบอินทรีย์นี่นะเอาตามตามสภาพ
อะไร พี่ถอนาผมเพิ่งเปลี่ยนเบนแล้วมันก็มันจะผีนี่
อืม
ไหนที่อ่ะ
นี่นะครับดูลำต้นความแข็งแรงของ ทุเรียนที่ใช้อินทรีย์เราก็ดูนะครับต้นมันจะเป็น สีเหลืองๆนะครับนี่นะเป็นถ้าใช้เคมีก็ต้นจะดำนะครับ นี่นะดูที่แกทำนะครับ นี่เคมีไม่เอาเลยปุ๋ยเคมีก็ไม่เอานะครับ เนี่ย ก็ใช้ตัวหลักๆก็
นี่เล่น ต้องให้พ่นโลมันดีเลยสุดยอด
อ่า
นี่นะถ้านี่เราปลูกเราไม่ใช่
หลักๆก็น้ำมักกันนะ
กับ
น้ำมักน้ำมักที่ท่านทำ ช่วยกับใบไร่ก็โอเคนะใบปานเลย นี่รุ่นนี้ก็ยับ ยับห่างแย่นี่เลยเวลาคนมานี่เซี่ยว
นี่ปลูกตอนนั่ง ตอนนี้ตอนเดียวที่เป็นใบติด
เนี่ยนะ
ครับห้าหกปีเนี่ยพึ่งนี้แหละ
อ่า
เนี่ยตอนเนี้ยทุก
นี่เป็นเมื่อเมื่อชงพ้นนู้นใช่ไหมเป็นเมื่อชงพ้น
ครับ ตอนอื่นไม่มีเนี่ยตอนนี้ตอนเดียว
อืม
นี่ใบติดลงตอนเนี้ยที่มันจะเป็นร่างเผือนตายบอกมันใบมัน
ใบมด
อืมใบมันหลวงมัด
ใบมันมด ครับ
นี่มันเป็นใบไม้ นี่แหละผมมาเลยมันออรอที่อันนี้น้ำน้อยนี่มาเลยนี่มันดอกเสียง
อืม นี่นะเสียบโคนสูง
อืม
นี่นะถ้าน้ำ
นี่แหละน้ำน้อย
น้ำน้อยนะครับทุเรียนก็จะติดเยอะนะครับช่วงนะช่วง
เลยที่อ่ะ
งดน้ำในการทำดอกนะครับแต่ถ้าที่แกให้น้ำเยอะนะครับ มันไม่
ไปสู่ยอดหมด
ไม่ไม่ค่อยติดนะครับ <laughs> มันมันจะขึ้นไปเลี้ยงใบหมดนะครับ นี่นะฮะนี่ก็กัน
นี่เลยเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ไหนออกทีเดียวนี่
ครับ
อืม
นี่นะฮะดูครับการ ติดลูกนะครับนี่ นะครับ ครับพวกแนวอินทรีย์ก็ทำลูกได้นะครับไม่ต้องใช้ทั้งปุ๋ยทั้งแปดยี่สี่แล้วก็กลุ่มแพคโคเบนดาโซนนะครับในการกดใบนะครับนี่นะฮะ นะครับ พี่ปูแกก็ทำเป็นแนวอินทรีย์มาตลอดนะครับอยู่ที่ ตำบลบางใหญ่นะครับตรงแถวนี้เขาเรียกเป็นหมู่ไรพี่ปู
ตำบลหวังได้หมุดร่ำ
หมู่สามบางใหญ่นะครับซอย
ซอยเข้าชัน
เขาชันนะครับ แกมี ค่ายไก่เพชรเขาชันนะครับ แต่ผมว่าทำไมไอ้ต้นผูนี่มันก็ช่วยในการ อ่าเสริมราได้มันก็น่าจะช่วยในการแข็งแรงนะผมมาดูเลย
ถ้าเป็นเป็นปัญหาคิดว่าเราแกเคยอยาก
อยากไหม
อยาก
แต่วันนี้ปัญหาไม่เกิดดิจ้ะ
ไม่เกิดไม่เกิดที่เขาแรงแรงก็ว่ามันเป็นตายนี่
อืม
ทำตายนี่เรารักษายาก
อืม แต่ว่านี้ทำตั้งแต่ทำมาไม่เป็นที่
ไม่เป็นดี
อ่าก็
อ่าอะไรไม่
ก็ยังยังเชื่อไม่ได้เขาว่านะ
อืมแต่เขาว่าประสบการณ์ที่เขาทำมันนะ
<laughs> ยังยัง อ่าอ่ายัง
แต่บางทีมันอาจจะหนาวกับเคมีเราก็บอกไม่ถูกนะ
อ่าใช่ใช่คือเขาเรามันมีพวกซ่านพวกนี้คือป้องกันอันนี้ถ้าเป็นนะมันเป็นมานานแล้วผมว่าใช่ไหมแต่นี้มันไม่เป็นอ่ะ
นั่นแหละ ปุ้ยเป็นแต่แรง
ครับ
อืม นี่ยังเป็นเม็ดอยู่เลยนี่
อ่าใช่ คือนี่อ่าแค่เขาว่าแต่ว่านี่คือเราทำเองเราศึกษาเองแล้วมันไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ครับ มันไม่มีที่ครับ
นะ ยังไม่มีปัญหา
นี่เลยเลยตาเรียนไม่เปิดตาดอกแต่แหลมเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง
อ่า
มันจะไม่ปลอมกันมันจะก็หวา
ครับ ไม่ต้องไม่ต้องเปิดมันเป็นเองมันแหละ <laughs> เปิดถึงเวลานะใช่ไหม
ถ้าสมบูรณ์ต้องหวานแล้ว ปีนี้ไม่เป็นปีหน้ามันต้องเป็นไปไหน
ครับเป็นนะต้องเป็นนะครับ มันหมายพ้นนี่ไม่ใช่ว่าหมายกินใบนี่ เป็นดูไอ้ของชุมพรนะผู้ใหญ่ไอ้ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ของแก แก้ว อ่าเสริมระสี่ห้าต้นต่อโคนนะไม่มีปัญหาเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่นะ อันนี้ไม่ต้องใส่นะ
<laughs> ลิลิลิไปแล้ว ไอ้เพื่อแต่ว่านี้เห็นไหมคือว่าถ้าว่ามันเกิดพลาดอยู่สักต้นไอ้ต้นมันยังช่วย มันช่วยขึ้นไปได้ถูกไหมอ่ามันช่วยขึ้นไปได้แต่ว่าเอ่อต่อไปพี่ปูคูดเบาๆไปให้เนื้อเยื่อมันไปแต่ว่านี้ต้นนู้นมันยังช่วยนั้นแต่ครั้งนี้คือมันมาดูดไม่เยอะกว่าทีนี้มันสร้างเนื้อเยื่อเข้าไป นะ
ที่มันไม่สูงหมดเลยนะมันก็มีผลครับอืม
อ่ามันไม่มันไม่โซมอ่ะมันก็มีพ้นแต่ว่าไอ้ที่เขาว่านั่นคือไม่ฟ้าไม่รู้ว่าเขาใช้พวกสารเคมีใช้อะไรนะมันนี่คือเรา
นั่น
ถ้าเราเป็นนั่นน่าจะเป็นแล้วประมาณเนี้ย
แต่โคเซียนี่ผมว่าชัดเจนเลยมากับน้ำรกกับรกนี่
ครับ
เพราะมันมาเป็นพืชตรงนี้ทั้งพี่นี่แต่แรกตรงเงินในแปลงตอนนี้ไม่มี
อืมนึกว่าที่ว่าเราขุดบ่อไปนู้นใช่ไหม
อืม นั่นนะนี่ต้นน้ำมัน น้ำบนนั่นเลยลุงตึงมันพ่วงแควกมาทางรูปอามันเลย
ครับ
ซึ่งพวกนี้รถยนต์เน้นก้าวเน้นออกผมหนังตรงนี้คือว่ามิ่นเปลียวเลยไง
ไฟนู้นติดดีไหมเดินไปดู
นี่นี่ตอนนี้เนี่ยดอกดอกนุ่มชัดๆหมด
ครับ อืม
เลยที่ที่จริงป่านี่ตะรายนู้น
นี่เต้นไม่ต้องมาทุเรียนอินทรีย์เต้นค่ายต่างเฟสนี่ก็อยู่ได้เลยไม่ต้องไปค่ายรวมกับพวกสารเคมีก็ใช่ไหม เกษตรปลอดภัยอ่ะ
ตอนนี้กินใบพุทธ
อ่า
ไม่ต้องตกใจ
นี่นะครับถ้าใครจะติดต่อสั่งจองนะครับ อ่า คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ติดดีไป
ทุเรียนอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวนลุงปูนี่นะครับ การันตีได้
เลยมันเป็นจุกตรงบน
อ่า การันตีเรื่องความปลอดภัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ส่วนนี้ นะครับ
อืมเละที่จ้ะ นี่โทนน้ำน้อยไปเลยมันไปออกถุงนู่นมา
อืม
พอมาตรงนี้สูงนู่นพอพลัดไปตรงนู้นไม่เป็นหลาวกันเลยที
อันนี้บางที่เอ่อมันว่าไม่น่าจะเป็นนะหลักเหล่นี้แต่ว่านั่นก็ดูระยะยาวไปก่อนนะแต่ว่า
ฮะ
ไอ้ตรงนี้ดูแล้วความแข็งแรงมันสูงอยู่ นะที่ว่าเขาทำที่อื่นเราอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้
ใช่ ผมคิดว่ามันน่าจะมากับเคมีมันเราไอ้นี่เราก็บอกไม่ถูกกันนะ
ครับ
ไอ้นี่มันเราไม่ใช่นี่ก็
แต่ว่าถ้าเป็นมันเป็นหน้าแล้วผมว่าน่าจะมีอาการขึ้นมาบ้างเลย
มามีที่แม่อย่างจำนับ มาแล้วที่ผมมึนนักนี่เป็นแล่นะ
<laughs> ไฟไฟนี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไฟนี้ไม่มี นะครับ
มันจะเลยมาเลยคั่วเตียนนี้
นี่ก็ ทุเรียนสามขาของแกอ้าว นี่
เลยคั่วเตียน
ครับ นี่นะครับ
คั่วยาวนานนานเฟ้ยเลยที่
อ่านี่นะครับการ นะฮะแนวอินทรีย์นะครับคั่วทุเรียนก็จะยาวนะครับนี่นะครับถ้าเป็นอ่าใช้เคมีคั่วทุเรียนจะสั้นนะครับนี่นะ
อืม เลยยาวเฟ้ย
นี่นะครับนี่นะครับ
นี่ตอนนี้เป็นปีแล้ว
อ่าที่ก็ผมก็มาลงไว้นะ
นี่แหละ
เดี๋ยวต้นแต่งรู้แล้วไหมดูเรียงช่วยไปเลยไม้ดิ
แต่งมังน้อยกันแล้ว
แต่งมั่งเลย
ครับ
อ่านี่นะครับ นะครับ
เลยเลยอ่ะ
อ่าใคร อ่าสนใจนะครับจะกินทุเรียนปลอดภัยนะครับแนวอินทรีย์ นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้สั่งจองไว้ได้นะครับปีนี้สวนลุงปูเพชรเขาชันนะครับ อยู่บางใหญ่ กระบุรีระนองนะครับ นี่นะฮะเขาหวายแบบ ธรรมชาตินะได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะไม่
เอาเตานั้น
ไปได้สีเหตุอะไรเพราะเราทำเป็นแนวปลอดภัย นี่นะครับ
นี่มันพิษกันจริงกันที่ขั้วนี่แหละ
ครับ
ทุเรียนเนี่ยถ้าจากชีวภาพน่าจะขั้วยาว
ไม่ อ่าถ้าใช้อินทรีย์ใช้พวกนี้เท่าที่ผมไปหลายๆแปลงเนี่ยขั้วมันจะค่อนข้างที่จะจะยืดได้ดี
อืม ใช่ใช่นี่ผมสังเกตนะ
นะ ได้ยืดได้ดีแต่ถ้าเราไปดูแปลงที่ว่าเขาใช้ปุ๋ยเคมีใช้พวกนี้ขั้วมันจะสั้นนะขั้วมันจะสั้น
กล้องเปือนผมเลยจ่ายเคมี
ครับ
ท่าน
ขั้วมันจะสั้น
อืม
แล้วก็พวกเกี้ยวกระยอดปลายใบพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสั้นด้วย นี่พอเราใช้พวกนี้ก็มันค่อนข้างที่จะยาว
เนี่ยตอนนี้แตกโยดที่ไอ้นุ่มแตกออกกับมัด
นั้น อ๋อนั้น ขุดขุดขุดบ่อไม่แล้วเวลาน้ำมา
ขุดมานี่ครับขุดตรงนี้
อ๋อ
นี่แหละลูกเนี่ยผมขุดไหม
อืม นี่แหละเพราะว่ามันสำคัญนะเพราะว่าทุเรียนใหญ่นะ นี่พวกนี้ก็อาจจะสมบูรณ์เกินนะครับเลยยังไม่เป็นลูกนะครับโอเค <laughs> นี่นะฮะ
นี่แต่มาเลยถึงมาเลยย่อมที่คาดน้ำแล้ว
อืม อ่า
บอกว่าผมว่าลานเปิดเส้นเลยผมโสคาดน้ำ
อ่า นี่นะ
อืม
มาเที่ยวชมหาความรู้นะครับมา
นี่มันจะไม่มาติดเออ
ดูนะครับทุเรียนที่เขาทำแบบแนวปลอดภัยของระนองนะครับนะก็ทำลูกทำ
อืม อืมจะแล้ว
ดอกได้เหมือนนะครับ
นี่จุดไม่มีน้ำ
อ่าตัวนี้คือ
เดี๋ยวมีติดเตี้ย
ครับนะติดถึงยอดเลยตอนนี้ นะครับ วันนั้นผมไปเจอลุงดำที่นู้นเลยอยู่ใน อ่าปักปัวเต้นเลย อยู่ อ่าในละอุ่นนั้น อยู่ในระวี
อืม
เออก็ตามว่าคงปีปูเรียนอ่าติดเยอะมากปีนี้เพราะว่าปีแล้วแกไหวนิดเดียว ปีนี้น่าจะไหวเยอะแล้วเพราะมาได้ข้าวมาทีนี้เพิ่งข้าวมาชมนี่ นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเกษตรคนต้องสู้นะครับ ดูถึงสวนนะครับ มาเข้ามาเที่ยวชมของสวนลุงปูนะครับ ที่จะทำแบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับ ทุเรียนปลอดสารนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ก็ไว้แบบ ธรรมชาตินะครับ โดยใช้ อินทรีย์เป็นหลักนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่นะครับ ก็ทำทุเรียนได้นี่นะครับลุงปูนะครับ
นี่แล้วไม่เปิดตาดอก
เจ้าของสวน นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหานะครับ ทุเรียนที่เขาทำแบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ของสวนลุงปูเพชรเขาชันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ